ในส่วนของ ศาล
อืม
ศาลที่มีการเปิดรับสมัครเนี่ย ศาลที่เขาจะบอกทดแทนตำแหน่งที่ว่างอยู่
อืม
ตลอด
อืม
นะครับ ของศาลเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนตรงนี้นิดนึง ข้อดี ที่บอกว่า สถิติอันนี้สถิติการสอบของศาล
ใช่ครับ
แล้วก็ ค่าตอบแทนของศาล
อืมอืมอืม
นะ อันนี้อัตราเงินเดือน นะ ของศาล
อืม
ปริญญาตรีก็มีการปรับแล้ว
ครับหมื่นแปดเนาะ
นะครับตำแหน่งที่มีการเปิดคือตำแหน่งนิติกรเจ้าพนักงานคดีเจ้าพนักงานศาล
อืม อืม อืม
พนักงานการเงินและบัญชีเจ้าพนักงานการเงินและบัญชี
อืม วุฒิปวสครับ
นะครับ นิติกรก็แน่นอนจบ
นิติอย่างเดียวเลย
กฎ อ่าจบกฎหมายพนักงานคดีก็จบกฎหมายแล้วก็บวกจบเน
บวกเนติบัณฑิต ต้องจบเนด้วย
มาดูในส่วนของวุฒิเจ้าพนักงานศาลยุติธรรมสักนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับของศาลเนี่ยเปิดรับสมัครยี่สิบพยถึงสิบสองธันวา
สิบสองธันวาครับอาจารย์ครับ
อืม สอบเมื่อไหร่อาจารย์หนึ่งคาดเดาว่ายังไงนะ
ผมมองอย่างนี้ครับเนื่องมาจากว่าศาลเนี่ยเปิดสอบล่วงหน้าอัตราทดแทนใช่ไหมครับซึ่งถ้าเราดูจากสถิติ ตำแหน่งนิติกรตำแหน่งเจ้าพนักงานคดีและตำแหน่งเจ้าพนักงานศาลเนี่ยนะครับยังไม่หมดบัญชีจะหมดบัญชีในช่วงปลายสำหรับของนิติกรอาจจะหมดบัญชีปลายมกราคมหกเก้าตำแหน่งอื่นจะหมดบัญชีตอนกุมภากับมีนา
อืม อืม
ฉะนั้นผมมองว่า ปีหกแปดเนี่ย โอกาสสอบเป็นศูนย์ อ่ะถามว่าสอบปีหกเก้าเนี่ย ผมผมคาดเดาเอานะครับปกติแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องรอให้ตำแหน่งเมนหลักเนี่ย หมดบัญชีก่อนคือตำแหน่งนิติกรผมอาจจะมองว่าอาจจะสอบ เดือนกุมภาเป็นไปได้ผมมองอย่างนั้นเนื่องจากว่าสถิตินะครับของนิติกรนะครับที่ขึ้นบัญชีไว้เนี่ยมันจะหมดบัญชีนะครับสามสิบมกราใช่ไหมประมาณนั้นนะครับสามสิบมกราหกเก้าฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าจะสอบ
อืม
น่าจะสอบในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มากกว่าเพราะว่าต้องมีระยะเวลาในการตรวจสอบการศึกษาอะไรด้วยอาจารย์กว่าจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นก็มองว่าอาจจะเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์สำหรับความคิดผมนะ
อ่า จะครบสองปี
อ่านะครับ
เนื้ออ่ายังบัญชียังไม่หมด
มันไม่หมด
ของศาลยุติธรรมคราวก่อนเนี่ยเรียกไปเกือบสี่ร้อยช่วงโควิด
อืม
อยู่ๆมีเซอร์ไพรส์เอาช่วงก่อน คือเปิดแบบนี้ครับมีการเปิดแบบนี้
อ่า
แล้วอยู่ๆเรียกหลายคนร้องห่มร้องไห้นึกว่าจะไม่ถึงแล้ว
อืม
เพราะมีอยู่ๆมีการประกาศรับสมัคร
ตุ้มเลยครับทีนี้
เจ้าพนักงานศาลถ้าจำไม่ผิดนะช่วงโควิดก่อนที่จะมีการสอบในปีหกเจ็ดเนี่ย
อ่าอาจารย์คุณนึกออกเป็นร้อย
เป็นร้อยอ่ะ นะคือหลายคนเซอร์ไพรส์มาก
อืมนะ
นะวันนิติกร ซึ่งเราอย่างเมื่อกี้เราพูดว่ารู้เขารู้เรา
ครับ
ในเรื่องของสถิติการเรียกบรรจุ
อืม ครับ
ขึ้นบัญชี
สี่ร้อยหกสิบ
สี่ร้อยหกสิบเก้า ปัจจุบันนี้เรียกบรรจุถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นี่ข้อมูลณวันที่ สี่ พย
อืม
ปี หกแปด
มันรู้สึกประมาณนั้น
นะครับ เจ้าพนักงานคดี ขึ้นบัญชีไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง
อืม
เรียกบรรจุถึง แปดสิบห้า
ผมคิดว่าเจ้าพนักงานมีโอกาสหมดบัญชี
สิ่งหนึ่งนะครับ นิติกรกับเจ้าพนักงานคดีเนี่ย
อืม
เนื่องจากว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในศาล
ครับ
แล้วส่วนใหญ่ก็จะไปสอบผู้พิพากษาอัยการได้ตำแหน่งก็อาจจะว่างอยู่ตลอดอยู่เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าศาลกับอัยการก็เปิดอยู่ตลอด
เข้าเข้าออกออก ครับ
นะฮะแต่ถ้าให้ออกแล้วไปสอบที่อื่นที่ไม่ใช่ผู้พิพากษาอัยการ
อืม
ผมก็เชื่อว่าบุคคลเหล่านี้เขาไม่ไปหรอก
อืม
นะฮะ
อืม
สิ่งหนึ่งที่ผมคุยกับลูกศิษย์ที่สอบได้ คนที่มีวุฒินิติศาสตร์อาจารย์
ครับ
เขาก็ชอบสิ่งแวดล้อม
อืม
นึกออกไหมฮะ
อืม
คือคนเขามีความตั้งใจที่จะมาสู่ในส่วนของสูงสุดในส่วนของนิติกร ในส่วนของการจบกฎหมายเขาก็อยากจะไป number one อ่ะก็
มันแล้วแต่ส่วนใหญ่
ศาลผู้พิพากษาอะไรแบบนี้
แล้วส่วนใหญ่จะไขว่คว้านะเออนะครับอ่าก็บรรยากาศอือฮึ
อัยการ อ่า มันก็ก็บอกว่าอ้าว สิ่งแวดล้อมมันดี ในส่วนของเจ้าพนักงานศาลยุติธรรม
อือฮึ
อันนี้ห้ากุมภาพันธ์ปีหกเจ็ด
ครับ
มันจะสอดคล้องกับอาจารย์หนึ่งว่าเมื่อมันยังไม่ครบเนี่ยบัญชียังไม่หมด
โดยหลักจะไม่เปิดจะจะไม่สอบ
ก็ไม่น่าจะปึ้งไม่น่าจะเปิด
อืม
นะขึ้นบัญชีไปแปดร้อยเรียกไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่
อืม
ก็ไม่ถือว่าเยอะมากยังไม่หวือหวา
ประมาณ ตีว่าเลขสองร้อยกลมๆไว้ก่อน
อ่ะนะครับนี่คือในส่วนของสถิติ
ครับ
ในการสมัคร
อืม
อ่าอีกอันหนึ่งที่อยากให้ดู
ครับ
หลายคนที่มุ่งมาที่ศาล
ครับ
นอกจากกกตก็นี่ฮะค่าตอบแทน
เงินค่าตอบแทน
พิเศษ
อือฮึ
ในส่วนของค่าตอบแทนพิเศษของศาลก็สตาร์ทที่ปฏิบัติการ
หกพันอาจารย์
ใช่ไหม อ่า หกพัน
อืม
นะฮะถามว่ามีเงินอย่างอื่นอีกไหมในส่วนของศาลก็จะมีในส่วนของค่าเวรอาจารย์
มีเวร
อ่าค่าเวรค่าล่วงเวลาในเงินค่าเวรเนี่ยคิดก็เป็นเป็นพันนะ
ก็เป็นไปตามระเบียบ อืมเป็นไปตามระเบียบ
มันมันไม่เหมือนกับ โอทีของ
ของ ของกพนะไม่เหมือนกัน
ของเรา
อืม
เราเนี่ยชั่วโมงห้าสิบนะ
อืม
ของศาลนี่ชั่วโมงก็แพงกว่านะพันสองนะถ้าจำไม่ผิดนอกจากนั้นมันก็จะมีค่านำหมายค่าส่งหมาย
งาน อืม
ค่านำหมายก็จะมีการหมุนเวียนกันไป
อืม
นะครับก็ต้องยอมรับว่าคุณจะไปอยู่ศาลไหน
อืม
ศาลแขวง
เออเข้าใจได้
อ่าศาลที่คดีเยอะ
อ่า
คุณก็สามารถนำหมาย
อืม
ได้เยอะ
อืม
เพราะมันก็ได้เยอะตาม
ครับ
นะถ้าคุณไปอยู่ในศาลแรงงาน
อืม
หมายมันไม่เยอะอยู่แล้ว
อืม
ศาลที่เป็นศาลชำนาญพิเศษเนี่ยน้อย
ศาลทรัพย์สินอะไรเงี้ยนะครับหมายน้อยคดีมันน้อย
อ่ามันไม่เหมือนกับพวกศาลแขวงศาลจังหวัด
อ่าที่คดีมันเยอะอ่าเข้าใจได้เข้าใจได้อ่าอ่าอ่า
คดีมันเยอะได้ค่านำหมายเยอะ นะ อ่า
ก็สุดแล้วแต่ว่าน้องเลือกถ้าสอบได้จะคุณจะเลือกที่ศาลไหน
อ่า
นะครับอ่าฮะ
เพราะฉะนั้น ก็ถามในในส่วนของลูกศิษย์หลายๆคนบอกค่าน้ำหมายนี่อยู่ได้เสาร์อาทิตย์ก็ก็ไป นะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
อ่า อยู่เนี่ยแถวฝั่งตรงฝั่งทนศาลทนเนี่ย
อืม
เขาก็อยู่ได้อาจารย์หนึ่งในส่วนตรงนี้
เข้าใจ ไม่ได้ อืม
มันนี่คือค่าน้ำหมาย
ครับ
แล้วก็บวกกับค่า อื่นๆนะค่าเวรค่าอะไรแบบเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่าสนใจ
ก็โอเคนะอาจารย์อืมน่าสนใจโอเคอยู่
นะ อืม มาดูในส่วนของ คนที่ยังไม่มีภาคกกพแน่นอนนะก็มาที่ศาลนี่แหละ
ครับ คุณต้องสอบสำนักงานศาลนะพี่น้องจะสอบที่ไหนไม่ได้ละสอบสำนักงานศาลอย่างเดียวเลยนะ
นะครับ มันแบ่งออกมา มีสองร้อยคะแนนนะครับ
อืม
มีในส่วนของคณิตอ่ะพูดง่ายๆนี่คือคณิตศาสตร์
อืมสอบคำนวณนั่นแหละอืมมันก็พอคล้ายๆกันอ่ะ
นะ ก็เนื้อหาเนี่ย
อืม
ก็บอกตรงๆก็ไม่ต่างกับคอพอแต่โดยจำนวนข้อ
ไม่ต่างก็พอละครับ
กับบางเนื้อหาไม่ออก
อืม ไม่ออก
อ่า
แต่ก็พอมันจะฟิกเรื่องอยู่อืม
นะครับ คำถามว่าเอาอาจารย์ทัศน์รู้ได้ไง ก็ผมก็เคยติวในส่วนของภาคกศาลยุติธรรมและลูกศิษย์ที่สอบได้บางคนก็สอบศาลสอบภาคกศาลยุติธรรมได้
เออ อืม อืม
แต่สั่งสอบกพไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเออ
ก็ยังถือว่า ศาล สอบภาคกของศาลนี้ง่ายกว่าของกพก็อาจจะพูดได้
แล้วแต่รอบแล้วกันนะอาจารย์นะ
ก็
<laughs> อย่างนั้นนะ
นะ เออ
แล้วแต่รอบแล้วกันอ่ะแต่มันก็จะเบากว่านั่นแหละในความเป็นจริงอ่ะ
นะครับ แล้วก็วิชาภาษาไทย
อืม
ห้าสิบคะแนน
อืม
แล้วมันข้อสอบมันคือหนึ่งร้อยข้อเลยอาจารย์หนึ่ง
หนึ่งร้อยข้อประมาณนั้นแหละ
นะครับนะหนึ่งร้อยข้อ
แล้วก็ภาษาอังกฤษไหมอาจารย์
อืม มีในส่วนนี่อันนี้ก็หนึ่งร้อยอันนี้ก็ห้าสิบ
เออ
อันนี้ก็ยี่สิบห้า
อืม
ใช่ไหมเจ็ดสิบห้าแล้ว
อืมอืม
ภาษาอังกฤษ สิบห้า
สิบห้าข้อสามสิบ
เทคโนโลยีก็สิบ
สิบ
อ่ามันก็ครบ
อืม
หนึ่งร้อยข้อ
อืม
นะครับ
อืม ก็ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเนาะ
อ่า นะ หลักเกณฑ์ในการสอบผ่านเอ๊ะอยู่ตรงไหนอาจารย์หนึ่งเปิดดูเร็วๆ
หลักเกณฑ์ในการสอบผ่านก็ร้อยหกสิบเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอาจารย์ สักครู่ครับ
ในส่วนของ อย่างอื่น ก็สมัคร แบบปกติ
ปกติ
นะครับ
วุฒิการศึกษาที่ที่สมัครอาจารย์มีวุฒิไหนบ้างเอ่ย
เดี๋ยวเรามาดู นะ
อืม
นี่เคลื่อนไขการขึ้นบัญชีมาดูตำแหน่งนิติกร
ครับอาจารย์
ตำแหน่งนิติกร หน้าที่ ก็ดูในส่วนของ นิติกรเนี่ย คำถามถามว่าส่วนใหญ่ทำอะไร คือถ้าในส่วนของงานรับฟ้องเนี่ย
อืม
จะเป็นในส่วนของเจ้าพนักงานศาลซะส่วนใหญ่
อืม
นะครับในส่วนนิติกรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของภายในซะมากกว่า
ภายในเรื่องงานประกันด้วยนะ
อ่าสิ่งหนึ่งหลายๆคนก็ ไปเป็นในส่วนของคณะกรรมการ ตรวจสอบวินงวินัย
อืม
ดูอะไรพวกเหล่านี้ก็เยอะ
แต่ถ้าแต่ถ้าน้องอยู่สำนักงานศาลเลยนะครับตำแหน่งนิติกรก็จะทำงานด้านวิชาการนะครับเช่นเอ่อ อย่างเช่นเห็นไหมครับเวลาพิจารณาร่างพระราชบัญญัติต่างๆเวลาในในชั้นของสภาผู้แทนกับวุฒิเห็นไหมครับน้องๆนี่ นินิติกรที่สังกัดสำนักงานสำนักวิชาการก็ต้องมีการนะครับมากับกับผู้แทนสำนักงานศาลเพื่อเพื่อจะมาชี้แจงร่างอะไรเงี้ยก็สุดแล้วแต่ว่าถ้าสั่งงานเป็นแบบไหนแต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ศาลก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่า อ่าแล้วก็ดูข้อกฎหมายให้ท่าน
ข้อกฎหมายท่านถูกต้อง
อ่า พวกข้อกฎหมายต่างๆเวลาได้คำฟ้องมาก็ดูประเด็นข้อกฎหมายเบื้องต้นให้กับท่าน
อืม แล้วก็ดูงานด้านประชาสัมพันธ์ของสำนักงานศาลด้วยนะหน้าเคาน์เตอร์อะไรนะของศาลต่างศาลพื้นที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเนาะอืม
อ่า นะ อืม นะ เอ่อในส่วนก็คือใกล้ชิดอ่ะบางทีก็อาจจะต้องไปอยู่หน้าบัลลังก์ด้วยอันนี้ก็ตำแหน่งนิติศาสตร์นะครับ
อืม
วิชาที่ใช้สอบ เนื้อหาอย่างที่บอกว่าเนื้อหามันก็สำคัญ
อืม
รัฐธรรมนูญ ระเบียบศาลยุติธรรม
อืม
ระเบียบของกต
อืม
ข้าราชการพลเรือน ระเบียบประกาศคำสั่งของกบส
ครับ
ระเบียบประกาศคำสั่งของกส ประกาศของสำนักงานศาล
อืม
นะ ในส่วนตรงนี้ครั้งนี้ไม่ยอมบอก อ๋อตรงนี้มีอ่านบอกอยู่ข้างล่าง พระธรรมนูญศาล
รัฐธรรมนูญศาล
กฎหมายสี่มุมเมืองข้อกำหนดของประธานศาลฎีกา
อืม
นะ นี่ก็สำคัญ
อืม
ในตำแหน่ง เจ้าพนักงานคดี
อืม
พนักงานคดีส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในส่วนของ อ่าไกล่เกลี่ยคดีพวกไกล่เกลี่ยคดีผบอาจจะหนึ่ง
อืม ผู้บริโภค
ผบผู้บริโภคผู้ผู้บริโภคอะไรแบบนี้
อืม คดีผบ
คดีการแข่งขันทางการค้า
อืม
จบเนนะครับจบนิติศาสตร์และจบเน
อืม
ก็สิ่งที่มาเพิ่มขึ้นมาในส่วนของ เอ่อพนักงานคดีก็คือเนี่ยฮะคดีผบ
อืม
สินค้าไม่ปลอดภัยข้อสัญญาไม่เป็นธรรม
อืม
วิธีวิธีพิจารณาคดี
ผู้บริโภคออกเรื่องวิผู้บริโภคไงครับอาจารย์
ผู้บริโภค แล้วก็มีในส่วนของ เอ่อ คดีทุจริตและประพฤติมิชอบ
อืม
นะครับแล้วก็ข้อกำหนด
ก็ส่วนใหญ่อยู่ศาลชำนาญพิเศษกับกับคดีพิเศษมากกว่า
อ่า สิ่งที่พนักงานคดีถ้าพูดง่ายๆอาจจะให้ในส่วนของค่าวุฒิเนก็จะได้เงินเพิ่มมาอีก ห้าพันบาท
ห้าพันบาทใช่ให้ก็คือง่ายก็คือให้ให้วุฒิเนนั่นแหละ
นะครับ เงินประจำตำแหน่งในส่วนตรงนี้เพิ่มมาอีกห้าพัน
เออให้วุฒิเนห้าพันอืม
นั้นคนที่จบนิติศาสตร์แล้วก็จบเนในส่วนตรงนี้ก็สามารถมาสอบ
ตำแหน่งเจ้าพนักงานคดีอัตราการแข่งขันน้อย
ตำแหน่งนี้อ่า
น้อย น้อยน้อยกว่าด้วยอาจารย์
อ่า มาทำตำแหน่ง เจ้าพนักงาน
เจ้าพนักงานศาล
ศาล ยุติธรรม
ครับอาจารย์ครับ
เจ้าพนักงานศาลงานส่วนใหญ่ก็งานรับฟงรับฟ้องงานสำนวน
อืม
นะครับการเก็บสำนวนความต่างๆการปลดปล่อยสำนวน
มากมายหลายสิ่งนะครับอืม
พูดง่ายๆมันก็กึ่งกึ่งงานเชิงธุรการของศาล
บอบ อ่าแต่ก็จะแบบอ่าอืมอืม
เพราะฉะนั้นสารระบบความต่างๆเนี่ยเราก็ต้องเป็นคนรู้
ได้ ได้ต้องรู้
นะ
วิชาสอบมีอะไรบ้างเอ่ยอาจารย์ครับ
อ่า
แต่วุฒิวุฒิกับวุฒิ
ดูสาขา
สาขาที่ที่ที่สอบได้ครับนิติศาสตร์เนาะ
นิติศาสตร์นะครับนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ บริหารรัฐกิจ
อืม
บริหารธุรกิจ
อืม
สาขาจัดการจัดการสาขานิเทศวรรณคดี
อืม
สาขาทางอาชญาวิทยากระบวนการยุติธรรม
อืม ครับผม
ถ้าดูเรื่องวุฒินี่เป็นไงบ้างอาจารย์หนึ่ง
ก็ถือว่าวุฒิกว้างนะครับก็ถือว่าวุฒิกว้างนะอาจารย์อย่างเช่นสาขาบริหารธุรกิจเนี่ยก็ถือว่ากว้างมากเลยนะครับการเงินบัญชีการตลาดการธนาคารได้หมดเลย
อืม
รวมถึงเศรษฐศาสตร์ด้วยเนี่ยก็วุฒิกว้างเนาะส่วนวุฒิที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสาขาทางวรรณคดีทางทางศิลปศาสตร์ก็คือน้องๆนะครับคณะศิลปศาสตร์คณะอักษรคณะมนุษย์นะครับที่สาขาที่เกี่ยวข้องเรื่องของภาษาวรรณคดีนะก็คือกลุ่มของภาษาเนาะ เอกภาษาง่ายๆนะครับก็ก็สมัครได้นะครับอืม
อืม นะ หลายคนถามนักพัฒนาสังคมยังเปิดคอร์สติวไหมยังเปิดรับอยู่นะครับ
พี่ยังติวอยู่ลูกนะ <laughs> วันเสาร์ก็ยังติวอยู่นะครับเสาร์เช้านะครับ
เนื้อหา
อืม
มีรัฐธรรมนูญพรบหลักของศาลยุติธรรมกพ
อืม
กบสกส
ครับ
ประกาศของสำนักงานศาลยุติธรรมนะครับเนี่ยนี่อันนี้หลักๆเลยธุรการคดี
งานตัวการ อืมตัวการคดีหลักๆอืม
นะ นะครับ ในส่วนของอันนี้การเงิน
การเงินมันต้องมีภาคกรนะการเงินอาจารย์
นะครับ ในส่วนของศาลเมื่อพูดไปแล้วเราก็มาให้ดูสักนิดหนึ่งในส่วนของ
ครับ
อันนี้แนวข้อสอบของนิติกรของศาลนิคาที่แล้วสอบไปในวันที่เจ็ด มกราคม
หกเจ็ดไหมครับ
นะครับ
อืม
ข้อสอบ ข้อสอบในส่วนกฎหมายทั่วๆไปมันก็คือพื้นๆนั่นแหละ
อืมอืม
ไม่ได้ถึงกับยากมาก
อืมอืม
นะครับอยู่ที่ว่ารู้แล้วจำได้หรือไม่
อ่า
นะฮะ แต่สิ่งที่จะออกเยอะ แล้วหลายคนจะไม่ ไม่จำไม่ได้เนี่ยอาจารย์หนึ่งไปหยิบไอ้กสกบสอยู่ตรงนั้นนะแต่แถวนั้นนะ
อ๋อ
มันหนามากเลยพวกระเบียบกสกปสแล้วออกเยอะนะน่าจะอยู่ตรง เปิดด้านนู้นด้านนู้น บนบนโต๊ะนั่นแหละบนโต๊ะนั่นแหละรู้สึก นะครับ อืม นะอันนี้ก็คือกฎหมายของศาลนะครับก็ออกกันเหมือนเหมือนกันในนี้ตำแหน่งนิติกรแต่จุดที่ยากก็ต้องยอมรับนะครับว่าในส่วนของศาลยุติธรรม ตำแหน่งนิติกรหรือพนักงานคดีก็แล้วแต่ สิ่งอันนี้อันนี้ดูฮะมันก็คือระเบียบคล้ายๆกับ เจ้าพนักงานศาล แต่สิ่งที่จะให้ดูก็คือแนวข้อสอบที่เป็น ในส่วนของกฎหมายสี่มุมเมืองเพราะในส่วนของกฎหมายสี่มุมเมืองเนี่ยเนี่ย ก็จะออกมาแบบเชิงวินิจฉัยครับเชิงวินิจฉัยแล้วก็เอาฎีกามาออก นี่ฮะ นี่คือตำแหน่งนิติกรนะครับ ก็เอาฎีกามาออกนี่จำเลยตั้งใจปาก้อนหินใส่นายก๊อฟแต่พลาดไปโดนหลังคาบ้านจำเลยมีความผิดอย่างไร
นี่นะครับ
อ่ะ
นี่
อันนี้เล่มหนึ่งนะอันนี้เอามาให้แค่ดูว่านี่คือเล่มหนึ่ง
เล่มหนึ่ง อืม
ระเบียบของกบสเนี่ยนี่
อืม
เล่มหนึ่งแล้วก็มีเล่มสองให้อาจารย์หนึ่งติว <laughs> ผมติวกส
ทุกท่านครับ นี่ครับผมนี่คือระเบียบที่สำนักงานศาลจะจิ้มตรงไหนก็ออกข้อสอบได้นะครับรวมกันเกินพันหน้านะครับพี่น้องเดี๋ยวจะย่อยให้แป๊บเดียวครับ
ข้อสอบเนี่ยมันจะเป็นแนวฎีกาทั้งนั้น
อืมเขาเป็นข้อสอบออกฎีกาก็มาผูกกันอืม
นะครับสี่มุมเมือง อ่าเนี่ยครับฎีกาตลอดฎีกาทุกอันเลยนะฎีกาฎีกา
อืม
นะ ฎีกานี่คือตข้อสอบในตำแหน่ง นิติกรอาจารย์หนึ่ง
อืม
ฎีกาทุกข้อ
แล้วบางข้อสอบบางข้อก็คือข้อสอบเก่าเนนั่นแหละอาจารย์มาเออมาออกเอง
อืม
my god
นะ
อืม
มีง่ายอยู่บ้างแต่ส่วนใหญ่จะยาก
<laughs> ง่ายเป็นส่วนน้อยโอเคไหม
เพราะฉะนั้นในตำแหน่งนิติกรต้องยอมรับ
อืม
ถ้าเราจะวิเคราะห์ตัวเราเอง
อืม
เราจบนิติมาเมื่อไหร่
อืม
จบ ไม่ใช่ว่ามีวุฒินิติแล้วจะรู้กฎหมายทุกเรื่อง
no ครับ
แล้วจะจำได้ทั้งหมด
อืม
มันหลักการดีกงดีกาต่างๆวางหลักเมื่อก่อน
กับปัจจุบันฎีกากับหลักหรือเปล่าอัปเดตฎีกาใหม่ๆไหม
วันนี้กลับหลัก วันอีกหนึ่งที่ต้องประเมินตัวเอง
อืมต้องประเมินก่อน
นึกออกไหมฮะ
เออ
ว่ากฎหมายสี่มุมเมืองเรายังจำได้ไหม
อืม ดีอ่าพื้นพื้นหลักกฎหมายต้องได้แล้วก็ฎีกาก็ต้องโอเคประมาณหนึ่งด้วยต้องอัพอัพอัพอัปเดตฎีกา
อ่ะ นั่นหมายความว่าคุณต้องมีการทบทวนอยู่ตลอด
yes
คนที่ได้เปรียบคือคนที่กำลังเรียนเน
อ่าหรือจบในเพิ่งจบใหม่ๆอะไรเงี้ยอืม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 
อ่าเพิ่งจบใหม่ๆอาจารย์หนึ่งพูดถูกเพราะถ้าจบนานๆก็อาจจะจำไม่ได้
ถูกต้องอาจารย์อาจารย์มันจะแบบว่าถ้ามันมันห่างไกลวงการเหรออาจารย์นะเข้าใจได้อืมอืม
อ่า นะครับ เพราะฉะนั้น เนี่ย นี่มีการออกนี่ไอ้นี่คือสิ่งที่เรามีข้อมูลในส่วนของแนวข้อสอบนิติกร
อ่า อืม
ของศาลเพราะฉะนั้นก็คราวที่แล้วเนี่ย
มีหมดละอืม
ลูกศิษย์หรือติวติวเตอร์เราเองก็ไปสอบนะครับ สอบวันเดียวกันกับเจ้าพนักงานศาล
เจ้าพนักงานศาลก็สอบวันเดียวกันครับ
นะครับ ในส่วนของเจ้าพนักงานศาลคราวที่แล้วก็ต้องยอมรับว่าแนวข้อสอบ ผมมีสถิติของข้อสอบนะฮะแนวข้อสอบศาลเนี่ย
อืม
เยอะมากนี่พัดแนวข้อสอบพัสดุของศาลสอบสิบแปดอบแปด
เรามีเรารวบรวมหมดนะครับข้อสอบอะเรามีข้อข้อสอบเก่า
แนวข้อสอบเก่า อันนี้ก็ของศูนย์
อืม
แนวข้อสอบของศาลนี่มีเยอะนะมีเยอะแต่ผม
เออ
ผมอันนี้อะไรอันนี้ของศูนย์อีกเอา มันแนวข้อสอบของศาลเนี่ยผมติวมาตั้งแต่ปีห้าเก้า
ครับ
ผมเก็บรวบรวมไม่หมดอันนี้แค่เอาตัวอย่างมาให้ดู
อืม ไม่ดูนะอืม
ในส่วนของแนวข้อสอบณปัจจุบัน
อืม
แต่ สิ่งหนึ่งที่เห็นแนวข้อสอบของศาล จาก อดีตจนถึงปัจจุบัน
ครับ
เริ่มออกข้อสอบกว้างขึ้น
กว้างขึ้นเรื่องธรรมดาจ้ะเนาะ
ในส่วนของกสและก็กบส
กบสอืม
สอบเจ้าพนักงานศาล ใครจะไปคิด ว่าออกเรื่องเสื้อเกราะ
อืม
ใครจะไปคิด ว่าจะไปออกในเรื่องของ ในส่วนของ การขออนุญาตอาวุธปืน
อืม
เนี่ยสิ่งเหล่านี้ มันก็จะมีปัญหา
ค่าป่วยพยาน
อืม
อีพัสดุยังออกนะอาจารย์ ออกพัสดุยังออกเลยสำหรับกับเจ้าพนักงานดี
อ่ะ เออ
เออ
ไอเราก็เออมันน่าจะเป็นเรื่องของพนักงานตำรวจศาลนะไอ้นี่ตำแหน่งเจ้าพนักงานศาล
เออ อืม
กลายเป็นออกเรื่องเสื้อเกราะอย่างนี้เป็นต้น
ออกได้หมดอาจารย์ออกได้หมดอืมอืม
นะครับอืมเพราะนั้นหนังสือที่อาจารย์หนึ่งหยิบเนี่ยเป็นเล่มหนาๆแบบเนี้ย
อืม
จะบอกว่าแค่หยิบยกมาเนี่ย
อืม
ไม่ได้ แต่
ฟาดหน้านี่เย็บเจ็ดเข็มอาจารย์
ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ มันก็มีในส่วนของ ระเบียบหลัก
ใช่ครับ
ที่มันต้องออก
อืม
ในตำแหน่งนี้
ใช่ครับ
จำนวนข้อก็จะเยอะขึ้น
อืม
ยกตัวอย่างเช่นระเบียบกปสเกี่ยวกับผู้ธุรการสำนวนคดีสำนวนความแบบเนี้ย
ครับ อืมอืมอืมก็ออกเยอะหน่อย
มันก็ต้องออกเยอะกว่าตำแหน่งนิติกร
ใช่ครับ
นิติกรอาจจะมาออกเรื่องธุรการคดีเหมือนกันแต่อาจจะออกแค่ข้อสองข้อ
อ่า ใช่สัดส่วนจะต่างกันครับ
นะครับอันนี้คือของศาลยุติธรรมที่เรามีข้อมูลให้
อืม ถูกต้องครับ
นะครับ
อืม
มาแน่นอนครับที่พูดไป ถ้าคุณหาตัวช่วยอยากอยากได้ตัวช่วยอย่างที่บอก สถาบันก็มีการเปิดติวอาจารย์หนึ่ง
มีการเปิดใช่ไหมครับอาจารย์ มีคนถามว่าสมมติสมมติว่าจะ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 เปิดไหมครับมันมีน้องถามนะ
ติวในส่วนข้าราชการศาลยุติธรรม
อ่าฮะครับ
นะครับภาคกเนี่ยห้าร้อยบาท
ห้าเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวกี่ ห้าร้อย
ห้าร้อยตรงนี้คือสำหรับคนที่สมัครทั้งกและขอ
อ๋อแล้วก็ประกอบแค่ห้าห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
my god
ตามแนวข้อสอบสำนักงานศาลยุติธรรม
อืม
ไม่ขี้โม้แน่นอนแต่ต้องยอมรับว่าเป็นวิดีโอ
เป็นวิดีโอใช่ไหมครับ
เอามาจากไหนเอามาจากวิดีโอ ที่มันเป็นเนื้อหายกตัวอย่างเช่น ข้อสอบศาลยุติธรรมออกแน่นอนพวกหากำไรขาดทุนอัตราส่วนนะแบบเนี้ย
อ๋อโอเค
ที่มีการติวในส่วนของคณิตศาสตร์ทั่วไปกพ
อืม
ผมมีการทำเป็นวิดีโอพร้อมเอกสารเป็นเรื่องๆ
เออ อืม
เพราะฉะนั้นใครที่สอบศาลยุติธรรมแล้วยังไม่มีภาคก
อืม
ผมเอาทั้งท้องถิ่นเอาทั้งของกพมาใส่ให้
มามามิกันโอเค
เป็นวิดีโอห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
พร้อมเอกสารดูได้ทุกวัน
ทุกวัน
อัปโหลดลง Facebook
ก็คุณดูก็ดูดูคุณตรวจสอบจนวันถึงสอบ
ทับอ่าทบทวนได้ข้อสอบมีเป็นร้อยเป็นหลายๆคือมีเยอะ
หลายชุดใช่ไหมเออเคยเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าข้อสอบผมมีห้าหกเจ็ดชุดนุ่น
อ่าอ่านึกออกแล้วอาจารย์เคยเห็นอยู่ครับ
นะครับ ภาคขอสิทธิ์ใหม่พันเก้าสิทธิ์เก่าพันเจ็ด
อ๋อพันเก้าพันเจ็ดอืม
นะครับ เราลืมบอกในส่วนของศาลยุติธรรมเนี่ยเริ่มติววันอาทิตย์ที่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
พย
อืม
นะครับยี่สิบสามพย
อืม
ติวโดยใครผมอาจารย์ทัศน์เนี่ยจะติวก่อน เพื่อเอาแนวเอาแนวข้อสอบมาให้พวกเราเห็นภาพรวม
อ่าฮะ
แล้วก็จะมาพูดคุยทั้งสองตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งนิติกรและตำแหน่งเจ้าพนักงานศาล
อืม อืม
หลังจากนั้น ในส่วนของกฎหมายสี่มุมเมืองก็จะมีติวเตอร์ ที่ เก่งอยู่แล้วแหละ ไม่ธรรมดาอยู่แล้วมาติวให้กับ
ดีกรีเกียรติหนึ่งนะครับสามย่านแล้วก็ดีกรี
พวกเรา นะ
นั่งจบในแถวหน้านะครับพี่น้อง
สมัครติวก็แอดไลน์ทัด underscore ปฐมพล
ครับอาจารย์ครับ
ทางตอตอรีบสแกน คิว อาร์ Code
<laughs> ต่อต่ออ่ะสแกนนะครับนับหนึ่งถึงสาม
ทาง YouTube ก็สแกน
อ่ะครับ
เพราะโฆษณาการประชาสัมพันธ์ส่วนใหญ่เนี่ย
อ่าอ่า
ผมจะใช้ ทาง Facebook กับทาง ไลน์ เป็นหลัก
ครับเข้าใจได้ครับ
เพราะฉะนั้นในทาง TikTok เนี่ยพอไลฟ์เสร็จเนี่ยบางทีผมไม่ได้อัปโหลด
มันอาจจะ
Facebook
ลบไปเนาะ
บางทีมันก็ลบและผมไม่มีเวลาตัด
ครับอาจารย์
วันการพูดคุยวันนี้ร่วมสองชั่วโมงเนี่ย
อืม ก็
ติวถูกที่ เน้นตรงจุดออกข้อสอบ เคล็ดลับความสำเร็จ เตรียมสอบเข้าหน่วยงานราชการ อาจารย์ทัด ปฐมภณณ์ ดูความสำเร็จได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ปฐมพล ดอท คอม สมัครติวแอดไลน์ทัด underscore ปฐมพล หรือทางเพจ Facebook เตรียมสอบเข้าหน่วยงานราชการ อาจารย์ทัด ปฐมภณณ์
สอบผ่าน ได้บรรจุ เป็นที่หนึ่ง ต้องอาจารย์ทัดเท่านั้น